สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอคอมเมนต์อาเซียน เมื่อพวกเขารู้ถึงผลการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติฟีฟ่าเดย์ ประจำวันอังคารที่ 20 มิถุนายน 2566 โดยมีการแข่งขันที่สนามเทียนตรวงสเตเดียม ที่ประเทศเวียดนามนะครับ ก็จะเป็นการแข่งขันกันระหว่างเวียดนามกับทางประเทศซีเรีย โดยนัดล่าสุดนั้นเวียดนามเอาชนะ Hongkong ไปได้1-0 และนัดนี้เวียดนามก็สามารถเอาชนะซีเรีย ทีมแรงกิ้งที่เหนือกว่าได้นะครับ 1-0 โดยประตูชัยมาจากฟาร์มตวนไห่ ในนาทีที่ 49 นะครับ เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปฟังคอมเมนต์อาเซียนกันเลยดีกว่านะครับ คอมเมนต์ที่ 1 เวียดนามทำได้ดี เวียดนามเอาชนะประเทศอาหรับจากประเทศมาเลเซีย คอมเมนต์ที่ 2 ยินดีด้วยเวียดนามจากมาเลเซีย คอมเมนต์ที่ 3 Amazing เวียดนามดีมากจากมาเลเซีย คอมเมนต์ที่ 4 ว้าว งานที่ดีเวียดนามจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ที่ 5 ทำได้ดีมากพี่ชายจากสปป.ลาว คอมเมนต์ที่ 6 แค่นัดกระชับมิตร เราต้องปรับปรุงมากกว่านี้ทำได้ดีมากทีมงานจากเวียดนาม คอมเมนต์ที่ 7 ทำได้ดีจากกัมพูชา คอมเมนต์ที่ 8 ขอแสดงความยินดีกับเวียดนามจากประเทศไทย คอมเมนต์ที่ 9 ยินดีด้วยเวียดนามจากฝรั่งเศส คอมเมนต์ที่ 10 ยินดีด้วยเวียดนามจากหมู่เกาะโซโลมอน คอมเมนต์ที่ 11 ทำได้ดีมากเวียดนาม ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทีมจากอาเซียนจะไปถึงระดับที่สูงสุดในฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกจากพม่า คอมเมนต์ที่ 12 เริ่มชินกับแท็กติก จะทำได้ดีขึ้นในอนาคตแน่นอน ลุยเวียดนามจากฮานอย ประเทศเวียดนามนะครับ เอาละครับก็จบลงไปแล้วสำหรับตัวอย่างคอมเมนต์อาเซียนและนานาชาติ ส่วนมากก็จะเป็นคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทางทีมชาติเวียดนามนะครับ โพสต์นี้คนมาเลเซียเยอะมากนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ เอาละครับ ใครมีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินหลอนๆก็จะขอกล่าวคำลาว่า ขอบคุณและบายบาย ยินดี ยินดีด้วยเวียดนาม <laughs>